ต่อกันที่เรื่องราวของมาร์คเกฮีกันบ้างนะครับเป็นอดีตเด็กเก่าเชลซีนะครับ เรื่องราวของเอนโซ มาเรสกานะครับได้ออกมาพูดถึงการวางแผนเซ็นสัญญากับมาร์คเกฮีในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ค่าตัวของมาร์คเกฮีตอนนี้คือ70ล้านปอนด์ ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่า เทเวอร์ ชโลบาเนี่ยกลับมาแต่เขายังไม่สามารถคุมแนวรับเชลซีได้ มาร์คเกฮีเนี่ยนะครับเป็นอดีตนักเตะที่เคยอยู่กับเชลซีมาก่อน และก็ดูเหมือนว่านะครับ วันนี้นะครับตัวของมาร์คเกฮีเองเนี่ยเอนโซ มาเรสกาเนี่ย แสดงเจตนารมณ์ชัดเจนนะครับเจตนาของเขาชัดเจนมากคือเชลซีเนี่ยนะครับใช้รีวายคูเวลอยู่แต่เขายังไม่แข็งแกร่งเท่ากับมาร์คเกฮี ในส่วนของมาร์คเกฮีเนี่ยนะครับต้องยอมรับเลยว่าความสามารถภาคพื้นดินเนี่ย 67% สำหรับการดวลเนี่ยมาร์คเกฮีเก่งกว่าคู่แข่ง